โอ้โหไม่ทันเลย
โอ้ย สวัสดีกันด้วยนะครับผมก็กลับมากับผมนะฮะ
ยังไม่ทันเปิดรายการเลย
กลับมากับผมนะฮะ MewkubSXZ อีกครั้งนะฮะ ก็ตอนนี้ก็แขกรับเชิญกันเยอะมากเลยนะครับใช่ไหมนะ
แขกรับเชิญอะไรวะ
โอเคครับ แขก พวกแขก
แขกอะไรผมไม่ทำโรต
โอเคเดี๋ยวกูเล่น กูเล่นีบ้าง สุด อ้าวแหลกเลย โอ๊ย ใครทำ speed ศูนย์วะเนี่ย ริวเหรอ
เข้าไปฟันโรด้าเข้าไปฟันโรด้า
เอาไม่มีอะไรครับ อุ๊ย เฮ้ย ไปเขียน
มี ดับเบิลยู จี ด้วย
อู้ โอเค plugin Fus ro Dahhhh สามารถหาดาวน์โหลดได้ตาม Google ทั่วไปนะครับ
เช่นแบบนี้นะครับ และ
อันนี้คือ map ที่จะทำ
และ
Minecraft Adventure Season Story ใช่ไหมครับเนี่ย
แต่ไม่ทำ
ทำครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะทำครับ
ทำ ทำ
มันแหลกครับ
ทำไม่ทำโอ้ย
คุณไม่ทำ คุณไม่ทำครับ โอ
เออ
มันแหลก
เคครับ
ได้แล้วไม่ทำ
เกินครับ
โอเค แกไม่ทำ ไม่น่ะไอทีอยู่ไหน เอ้ย แกล้งเบสดีกว่า เบส เบสหาย
บินไม่ทันละเซ่
โอ้โห แม่งว้าวโคตรรวดเร็ว
ล้ำเรือ
เอาใครทำ speed ศูนย์มาเนี่ย ชิบหายแล้ว
ลาก่อนนิว
ทีพีไปหามิวด้วย
ใคร ใครทำ speed ศูนย์ เดี๋ยวทำ speed สี่ครับ อือเร็วเหนือแสง มิ
เร็วกว่า
ง เร็วเร็วเหนือแสงเหนือแสง โอ้ยโอ้ยโอ้ย map ไม่โหลด map ไม่โหลด
ถ้าถ้าถ้าติดเซิร์ฟมันจะหลุดนะ
อาจจะ
ไอ้มิวอยู่ไหน
อุส สุดสุด
ฟาโรด้า
โอ้ยอย่าเบส
ฟาโรด้าฟาโร
เบสปิว
มีเอสมาด้วย
ด้า
มาจากไหนวะเอสอ่ะ
ฟาโรด้า
โอ้ย
ทำไมตายเราคือฟาโรด้ารอบตัว
โอ้ยแหลกเลยอะ
โอ้ยแหลกโอ้ยแล้ว
ค้างอยู่เลยอ่ะ
ผมอยากจะโดดตึก
อ้าวเฮ้ย
ดีมาด้วย
เฮ้ยเห็นแกะมา
เฮ้ยนั่นทีป่ะเนี่ยเอาไม่ใช่นั่นใครน่ะ นั่นเบสคง โอ้ย
ขอขอยิงเถอะ
ทับ ทับ speed ห้าก็พอแล้วนะครับอืม
ยาโคนแก
ตุ้ม แกะบิน
โอสโลดา แบทฮัลโล
มันแหลกอ่ะ
ออดูโดเอ้ยโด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 
ฟาโรเตอเตอเตอ
โดโดโด
เตอ
ใครอยู่ตรงนู้นวะ
แกะไปแล้ว
เตอเตอ
speed ห้าก็พอแล้วมั้ง
เตอเตอ เตอเตอเตอ
โอดิวโดโอ้ยไม่ใช่
จะสร้างอะไรเล่นเนี่ย
เตอเตอเตอ
โอเคฟสโรโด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 
หลบได้เราได้ไม่โดนหรอก
ค้างเลยอ่ะ
อาจจะอะ ถึงกับขั้นแหลกกันเลยทีเดียว
เราแหลกมากแบบว่า แกะไม่ไปไหนเลย
ไงเร็ว โอเคครับเกิดอาการแหลกขั้นรุนแรงครับอ้าวหลุด
อ้าวหลุดเลย
เลยครับหลุดเลยก็
นะโอเคครับงั้นก็สำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับถ้าชอบอย่าลืมกด
จบ
like sub share นะฮะที่บ๊ายบายเลยทุกคนบ๊ายบายเลย